ทำอะไรเด็กอ่ะ
นี่อะไรคุณยาย ยาย มาทุกปีไหม
ทุกปี
ทุกปีเลยเหรอ อ๋อ เนี่ยอาจารย์เพิ่งปีแรกมาเจอเนี่ย
อ๋อ
อ่า
ว่าเขาแห่เดินตั้งแต่สามขวบอ่ะ
เหรอ
เขาชอบว่าคือไม่ร้องไม่อะไรแล้วก็คือก็ปล่อย
ใช้เวลานานไหม
ฮะ
กี่ชั่วโมงอ่ะ
นี่เดี๋ยววนรอบตลาดแล้วก็ออกก็เข้าสมาคมก็เสร็จ
เออวันดีไหม
โอ้โหแต่วัน
จำไม่ได้
สภาพไม่ดูตัวเองเลย
เออ เนี่ยครั้งแรกนะเพิ่งเพิ่งมางานนี่เนี่ย มาตั้งยี่สิบปีไม่มีงานไม่รู้เลย
คือไม่ตรงไงมาไม่ตรงโตเป็นสิงโตที่ทนที่สุด
ไม่ตรง อ่ะเดี๋ยวอาจารย์เข้าโรงแรมหน่อย
และเยอะไม่ได้เยอะ
แหมหาบเงินหาบทองนะ <laughs>